น้ำได้แล้วจ้ะเจ๊ปอ
โอ้ยน่ากิน
กินเลย เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
นี่ไงใส่เมสสองอัน
โห เพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยปาทำไมโลโก้ ไอ จี เป็นแบบนี้อ่ะ
แสดงว่ายังไม่รู้ใช่ไหมว่า ไอ จี เปลี่ยนโลโก้ได้
จริงเหรอ
นี่ง่ายมากเลยเข้ามาที่ตั้งค่านะแล้วก็
อือฮึ
เลื่อนไปข้างบนสุดแบบนี้จะเหมือนเราเปิดของขวัญเห็นปะมีโลโก้ให้เลือกเยอะมากน่ารักมาก
เฮ้ยนี่ฉันนะเพิ่งรู้นะว่า ไอ จี มีของน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยอ่ะนี่ฉันเชยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เชยมากฉันอะรู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เพิ่งรู้เมื่อวานอืมอืมเฮ้ยเธอก็เชยเหมือนกัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเชย
เฮ้ยเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเอาแบบนี้ดีกว่านี่เปลี่ยนแล้ว
อุ้ยแบบคลาสสิ
ใช่
ก
เปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนยังเปลี่ยนยังพี่เปลี่ยนยังถ้าไม่เปลี่ยนตกเทรนนะคะ สนุกนะแก
ใช่เว้ยนะสนุกมากเลยนะแก
อืมสนุกมาก เฮ้ยปอทักมานี่ เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
โหยทำได้สิแก Netflix นะถ้าเราดูอยู่แล้วมีคนแชทมาเนี่ยเราแค่กดปุ๊บ นี่จอก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย
อือฮะ
หุบขยายหุบขยายแบบนี้ได้ด้วยนะแก
ย่อขยายเปล่าแก
เหมือนกันอืม
โอ้ยตอบไปคุยไปดูไป
ใช่เพลินไหมล่ะ
เจ๋งอะแก
อืม
ตอบเสร็จก็ดูหนังต่อเหอะกว่าปอจะมาอีกนาน
ใช่ ลายนั้นเขาหลงตลอด
อืม
อุ้ยตัวนี้ก็สวย เฮ้ยสวย
ทำอะไรอะปอ
ก็ฉันแคปหน้าจอสิฉันซื้อเสื้อผ้าน่ะ
ข้อหลังมือถือเนี่ยนะ
อืมเนี่ยข้อหลังมือถือสองครั้งก็แคปหน้าจอได้แล้ว
อ้าวเหรอนี่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
แกเพิ่งรู้เหรอเนี่ย หวายเชยอีกแล้วเพื่อนฉัน
สอนบ้างดิ
มาเดี๋ยวสอนให้เข้าไปที่ตั้งค่าใช่ไหม
อือฮึ
การช่วยเข้าถึง สัมผัสแล้วก็แตะสองครั้งนี่แกก็เลือกเลย แคปหน้าจออยู่ตรงไหนนี่เรียบร้อยเดี๋ยวลองแคปดูสิ
ได้ เฮ้ยแคปได้จริงด้วยอ่ะเฮ้ยแบบนี้ก็ดีอะสิฉันจะได้แคปซื้อของรัวๆ
เอาสิมาใครจะทำได้ก่อนกัน
ฉันทันแกอยู่แล้ว
ขอเสียงคนรักปุ๊กนายหน่อยค่ะ
อะไรเหยียบตีนเหยียบตีน
ทุกคนมองอ่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับป้ายไฟสวยๆนะคะ
อ้าวทำไมทุกคนมีป้ายไฟด้วยอ่ะ
เอาแก ก็นี่ไงแอปป้ายไฟพิมพ์ได้เลยนะแล้วก็โหลดได้เลย
ใช่ที่ App Store
จริงเหรอ
Google Play ก็มีนะ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
เชยมาก
เฮ้ยสอนโหลดหน่อยดิสอนโหลดก่อนเร็วๆอ่า
เอาโหลดโหลดเร็วๆแอปป้ายไฟแก
เฮ้ยสอนก่อน
อ่าโหลดโหลดเร็ว
อ่า F F ไปไป
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ได้ยังขอขอเวลาหน่อยขอขอเวลาหน่อยอย่าเพิ่งร้องเลยอย่าเพิ่งร้อง
เฮ้ยโหลดเสร็จแล้วเออขอโทษนะคะนักร้องชื่ออะไรนะคะ
ปุ๊กนายค่ะ
ฮะ
ปุ๊กนาย
ปุ๊กได
ใช่
โอเค
อย่าไปถามเขาอย่างนั้นสิห้ลอกฉันก็ได้นี่อ่ะนี่
โอ โอเคโอเคโอเคปุ๊กปุ๊กนายปุ๊กนายโอเคโอเค
ปุ๊กนาย เออนั่นแหละ
โอเค
พร้อมพร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมนะคะไปค่ะ
ค่ะ
ยิบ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 
เอสเปร
อ๋อฉันไปเจอรูปนี้มาเขาถ่ายได้หน้ามันวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยอะที่แบบหน้าใสๆอะแก
แบบนี้ปะ
เฮ้ยใช่แบบนี้แหละ
ใน story ig ก็มี
จริงเหรอฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
ว้ายเสยฉ่ำเสยช้อนจริงเลยแกเนี่ย
ไม่ใช่เชยช้ำเชยช้อน
ไม่ใช่เชยสามเชยซ้อน
เออนั่นแหละ
มาเดี๋ยวสอนให้เข้าไปที่
สอนสอนหน่อย
story ig แล้วก็ปัดมาขวาสุดเลยแกนี่
อือฮึ
จะมีตัวค้นหาใช่ไหมแกก็พิมพ์ชื่อนี้เข้าไปเลยนี่
อ่ะฮะ ได้ชื่อนี้นะ
ใช่เป็นฟิลเตอร์หน้ามันวาวแบบสาวเกาหลี นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะลองใช้เลย
เฮ้ยหน้าใสมากเหมือนสาวเกาหลี
ใส มากนี่ไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยเห็นปะ
ใช่โหสวยมากอะแก
หน้าสดก็รอด
ช่วงเนี้ยฉันไม่รู้จะถ่ายอะไรลงใน TikTok เลยอะ
ถ่าย ohno สิแกฉันเพิ่งดูมาเมื่อกี้เลย
แกวิวดีมากเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
งั้นไปถ่ายกัน
ไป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 
ไปไปไป ปอมาถ่ายทางนี้แล้วเนี่ยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว กล้องพร้อมแล้วนะแก อ่ะหนึ่งสองกระโดด
เย้
เฮ้ยอีกรอบนึงแกอีกรอบนึงหนึ่งสองกระโดดเลย เฮ้ยยังไม่ได้แกอีกรอบนึงนะ
ฮะ
หนึ่งสองสามกระโดด โอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยอะแก
ได้ไหม ไหนดูสิ
ดูดิ
โอ้โหแกใช้กล้องธรรมดาจะไปถ่ายได้ยังไงล่ะต้องใช้ Live Photo
อ้าวฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
มามาเดี๋ยวสอนกดเปิดตรงนี้ก่อนเนี่ยแค่นี้ก็ถ่ายได้แล้วหนึ่งสอง
กระโดดเลย
ได้ไหม ไหนดูสิ
เฮ้ยได้เลยอะแก
โอ้ยท่าสวยมาก
เฮ้ย
อันนี้อันนี้
อุ้ยภาพมันขยับได้ด้วยเหรอแก
ใช่ท่าขยับได้ด้วย
แล้วก็เลือกรูปได้ด้วยแก้ไขแล้วก็นี่เลื่อนดู
นี่ ใช่
นี่เอารูปนี้เลยรูปนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยรูปนี้รูปนี้สวยรูปนี้สวย
ลงลงเลยรูปนี้เลย
เออ
ดีมากเลยแก
เออ
รู้เรื่องเลย
รู้ยังวิธีเพิ่มผู้ติดตามใน tiktok ทำไงตามมานี่ คุณคะเล่น tiktok อยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อช่วยพิมพ์คำว่า pony หนึ่งศูนย์ให้หน่อยได้ไหมคะ pony หนึ่งศูนย์ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
อ่ะอันนี้เลยค่ะอันนี้เลยค่ะ นี่ยังไม่ได้กดติดตามไหมคะกดติดตามไว้เลยค่ะ
ค่ะ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะอุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะคุณเนี่ย คุณคะคุณคะ เล่น TikTok อยู่หรือเปล่าคะเนี่ยเฮ้ยเล่นอยู่พอดีเลยช่วยพิมพ์คำว่าโพนี่หนึ่งศูนย์ให้หน่อยได้ไหมคะโพนี่หนึ่งศูนย์ค่ะเฮ้ย
ภาษาอะไร
นี่ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะเอ้ยเนี่ยรูปนี้แหละค่ะรูปนี้แหละค่ะ
นี่เหรอคะ
ค่ะติดตามกันหรือยังคะเนี่ย
เออ
ก็ติดตามสิคะก็ติดตาม เนี่ยคนนี้ดังมากเลยนะคะคนนี้ดังมากเลย
คนติดตามสองคนเหรอ
สองล้านสิคะขอบคุณมากนะคะ แค่นี้ก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มมาอีกสามคนถ้าเราขอล้านคนเราก็ได้ล้านผู้ติดตามเพิ่งรู้นะเนี่ย